แต่ว่าที่นี่เนี่ยค่ะเขามีตัวโปรแกรมที่พิเศษแล้วก็แตกต่างจากสปาที่อื่น Balinese Massage ค่ะเขาบอกว่าเป็นโปรแกรมเนี่ยที่เป็นเทคนิคพิเศษเลย สวัสดีค่ะเมย์นะคะ ตอนนี้ค่ะก็เป็นพนักงานประจำนะคะ อยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งค่ะ ก็มีอยู่วันหนึงนั่งเล่น Facebook นะคะก็เห็นเพจของ Parich Wellness Center เนี่ยเด้งขึ้นมาหน้าจอมือถือเราแล้วก็เข้าไปดูนะคะเพราะว่าอย่างที่ทราบกันว่าพนักงานประจำเนี่ยนะคะสาวๆออฟฟิศก็ชอบนวดชอบเข้าสปากันเป็นปกติ แต่ว่าที่นี่เนี่ยค่ะเขามีตัวโปรแกรมที่พิเศษแล้วก็แตกต่างจากสปาที่อื่น ก็เลยตัดสินใจลองเข้าไปค่ะ จริงๆแล้วชอบในเรื่องของการตอบคำถามของแอดมินนะคะเราก็ inbox ไปถามเขาก็ให้คำตอบดีนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการแลก contact แล้วเราก็โทรไปถามเขาในส่วนของข้อมูลนะคะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบแต่ละโปรแกรมมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ แล้วเลือกตัวโปรแกรมเนี่ยให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราค่ะ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ได้มา1โปรแกรมนะคะ ตัวนี้เป็น Balinese Massage ค่ะ เขาบอกว่าเป็นโปรแกรมเนี่ยที่เป็นเทคนิคพิเศษเลยค่ะ ก็เลยตัดสินใจลองไปทำดูค่ะ เพราะว่า Balinese Massage เขาบอกว่าเป็นเทคนิคพิเศษนะคะที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่นะคะ แล้วเขาก็จะใช้เป็นการนวดนะคะ นวดด้วยฝ่ามือนะคะ เปิดผิวของเราให้ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยซึมเข้าสู่ผิวนะคะได้มากขึ้น และที่นี่นะคะเขาก็จะใช้เป็นตัว Essential Oil นะถ้าไม่จำไม่ผิดนะคะ ตัวนี้เขาก็จะมาจากดอกเจเรเนียมนะคะ แล้วก็มีสารสกัดเนี่ยมาจากตัวดอกไม้นะคะจากธรรมชาติ ข้อดีคือเหมาะกับทุกสภาพผิวค่ะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาลองดูนะคะ